เอาคุณน็อตอ้อ
ทำให้มันกระจับกระเฉงหน่อยดิเว้ย ทีละเงินเดือนแล้วก็จะเอากันดีๆ
นี่ช่วยกันฉีดหน่อยก็แล้วกันนะจะช่วยพวกคนสวนเขาด้วยมันคนมันน้อยป่ะคุณทามแกฉีดเป็นป่ะ
ก็มันก็พอได้อยู่ครับนายแต่มันไม่มีไอ้หน้ากากที่ปิดกันยาเข้าจมูก
ก็เวลาฉีดก็ระวังสิเวลาฉีดจะไปหายใจมันเข้าใจไหมจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินซื้อหน้ากากไอ้ทำ
แกก็จะบ้าเหรอใครจะมามัวคอยระวังอยู่ได้แล้วนี่เดี๋ยวแวะตลาดนะแล้วก็ไปซื้อหาซะอ่ะ แกก็ลูกเมียมันจะได้ไม่ลำบากเวลาถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมา งกซะจริงๆใช่
มันก็ออซ้ออย่างนี้ตลอด
เก็บไว้ให้แล้วเดี๋ยวไปซื้อ
โอ้ย
เลยไอ้ทำ
อุ้ยนายครับนาย
อะไรวะ
คุณคิม
โอ้ยลูกคิมคิมคิมลูกแม่สวัสดีลูกสวัสดี มาเมื่อไหร่ทำไมไม่บอกแม่แม่จะได้ให้รถไปรับไงจ้าลูกฮะ
สวัสดีครับพ่อฮะ
ทำไมรีบกลับมาวะคิมดีแล้วมาก็ดีแล้วไปเลยไปช่วยคนงานฉีดยาฆ่าแมลงในสวนอุ้ยหนอนมันเยอะมากเลยลูก
บ้าเหรอแกลูกฉันน่ะนักเรียนนอกนะย่าจะไปฉีดยาฆ่าแมลงได้ยังไงกัน เข้าบ้านดีกว่าลูกอ่ะไปแล้วเปลวเตรียมขนมก็ต้องไปแล้วคุณคิมกลับมาแล้ว
แล้วไอ้หลานเรามาแล้วหลาน
แล้วเตรียมเงินไว้ด้วย
คิมหลานย่า
ปู่หลานปู่หลานปู่
ขอชื่นใจหน่อยสิ
หลานปู่โอ้ยได้แล้ว
โอ๊ยเข้าบ้านดีกว่า
เอาไว้
แกนี่
มันเอาไปแล้ว แหมเว้ยไอ้นี่งกกันทั้งลูกน่ะ
เหนื่อยไหมลูกนี่ลูกกินอะไรมาหรือยังอ่ะเหรอลูก
ร้อนมาก ยังนะแม่
อันนี้กินน้ำส้มก่อนนะจ๊ะลูกนะ
ขอบคุณฮะ
นี่นะเปลวเดี๋ยวไปทำกับข้าวที่ลูกคิมชอบนะถ้าเกิดบ้านเราไม่มีก็ไปซื้อเหลามาเลยนะ
ได้จ้ะ
อยู่ที่นู่นเนี่ยกินอิ่มนอนหลับไหมล่ะลูก
ไม่อิ่มก็ผิดไปแล้ว
พอนี่เหอะลูกเหมือนกันนะยังไม่ได้ถามเลยเสนอหน้าพูดออกมา
เอา
ว่าไงจ๊ะลูก
สบายมากฮะแม่อยู่ที่นู่นโอ้โห
เหรอ อะไรจ๊ะ
แม่ให้ดูอะไรฮะ นี่ฮะ กินไปมากินได้นี่มาด้วยฮะ เห็นไหมฮะ
โอ้ยปริญญาโทใช่ไหมลูก
ใบเนี่ยล้านกว่า
ร้านน่าจะเป็นยังไงล่ะพ่อก็เอ๊ะคนอื่นน่ะทำได้เหมือนลูกคิมไหมล่ะ
โอ้ใช่คนอื่นทำไม่ได้เลยเพราะไอ้คิมมันใช้เดือนละ 30,000 80,000 คนอื่นทำไม่ได้เด็ดขาดจ้ะ
แต่พ่อฮะผมทำภายในไม่กี่ปีนะฮะ
ใช่ นี่แกนะไปฉีดยาฆ่าแมลงซะไปแล้วถ้าเกิดยามันเหลือแล้วแกเสียดายขึ้นมาเนี่ยนะแกก็กลับจับกรอกใส่ปากแกไปเลย
จ้ะฉันจะมาเผื่อ
แม่ดูมัน
แม่จริงๆนะพ่อกับแม่เนี่ยมีวันที่ว่าคุยกันแล้วไม่ทะเลาะกันไหมฮะ
ก็อย่างนี้ทุกทีอะลูกพอมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องอะเป็นอย่างนี้ทุกทีเชียว นี่ลูกแล้วลูกกลับมาอย่างเงี้ยนะมันปุบปับนะลูกนะแม่จัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกไม่ได้ไม่ทันนะลูกนะแต่ว่าเย็นนี้รับรองนะคนทั้งตลาดจะต้องรู้เรื่องลูกให้ดังให้กระหึ่มไปเลยล่ะลูก
ดีครับแม่จะได้ประกาศไปเลย
ประกาศว่าลูกได้ปริญญาโทแล้วก็กำลังจะไปต่อเอกใช่ไหมจ๊ะลูกได้สาวๆคงจะกรี๊ดกราดกันทั่วตลาดเลยนะลูกนะลูกแม่นี่มันขยันจริงๆ
แม่ประกาศว่าคิมจะแต่งงานครับแต่งงานก่อนกลับนะฮะ
เอ๋ล้อแม่เล่น
ไม่ล้อฮะแม่
เอ้ยคิมนี่ถ้าเองผิดโพยมาแล้วก็นะบ้านพังใช่นะเว้ยเฮ้ย แต่งงานกับใครวะคิม
ยุ่งนะ หนูสีเสลาใช่ไหมล่ะลูกใช่ไหมแม่นึกแล้วว่าไอ้ความใกล้ชิดเนี่ยมันจะต้องบ่มหัวใจลูกให้สุกงอมแน่ๆเลยแม่เคยคิดเอาไว้อย่างนั้นนะจริงๆแล้วมันก็เร็วไปนิดนึงนะลูกนะแต่เอาเหอะอยากแต่งก็แต่งเพราะว่าลูกเองก็เรียนจนจบปริญญาโทแล้วนะลูกนะแต่งก็แต่งความจริงแล้วเนี่ยหนูสีเสลานี่เขา
แม่ฮะแม่ฮะ ที่ผมจะแต่งงานด้วยนี่คือฝ้ายฮะ
ฝ้ายไหนล่ะลูก อ๋อแม่นึกออกแล้วลูกสาวคนเล็กของท่านรัฐมนตรีปลอดภัยใช่ไหมลูกตายแต่ทองคำแกดูสิลูกแกตาแหลมไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ฮะแม่ผมนั่นปุยฝ้ายฮะที่ผมจะแต่งงานด้วยก็คือฝ้ายคำฮะแม่
ฮะ
จริงๆฮะแม่3 ปีก่อนเนี่ยเราสัญญากันไว้ ถ้าคิมจบปริญญาโทเมื่อไหร่คิมจะกลับมาแต่งงานกับเขา แล้วก็พอดีแล้วครับตอนนั้นเขาก็คงจะจบปริญญาตรีด้วยนะฮะ
อุ้ย แม่เฮ้ย
แม่ฮะ
คิมปฐมพยาบาลแม่เองไว้นะนี่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วก็อย่าให้โวยวายโวกวากเป็นอันขาดเอาอย่าลมอย่าลมอย่าลม
โอ้โหพ่อ แม่ฮะ แม่ แม่ฮะ
นะเปลวข่าวดีจะบอกนะเปลวได้พักร้อนแล้วรู้ไหมนี่แล้วฉันแถมเงินให้นะเปลวอีก80 บาทเป็นเงินค่าพักร้อนด้วยแล้วไม่ต้องกลับมาจนกว่าฉันจะเรียกนะไป
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เถอะนะไปเถอะนะ
นี่แล้วไอ้ที่บนเตาล่ะ
ช่างมันเดี๋ยวฉันจัดการเองไป พ่อกับแม่ครับพอดีนะเปลวเนี่ยญาติเขาเสียเขาต้องรีบไปทำธุระฮะ
อ้าวก็ย่าฉันไม่ได้
นะรีบไปเถอะนะไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงไม่ต้อง
นี่ไอ้คำข้ารอไม่ไหวแล้วนะขอข้าเข้าไปคุยกับหลานมั่งสิ
พ่อกับแม่นี่ฉันมีข่าวดีจะบอกคือว่าตอนนี้นะที่สวนที่ไร่เนี่ยมันยุ่งมากๆเลยเราที่ร้านขายเครื่องก่อสร้างก็ไม่มีคนจัดการขายของให้พ่อกับแม่ช่วยจัดการฉันหน่อยได้ไหม
ข่าวดีอะไร
จัดการอะไรอ่ะ
อ้าวก็ขายของที่ร้านนะสิแม่ก็ขายแทนฉันกับเครื่องอะไรนี่ไงแม่นี่รายการราคาสินค้านะเครื่องก่อสร้างมีเท่าไหร่แม่เก็บเอาไว้นะแล้วก็นี่กุญแจเซฟนะถ้าแม่ขายได้เท่าไหร่ใช่ไหมแม่ก็เอาเงินเก็บไว้ในเก๊ะไว้นะเอาดิกุญแจเซฟ
ถ้าเงินมันหายไปล่ะ
มันจะหายได้ยังไงล่ะก็พ่อแม่เฝ้าอยู่มันจะหายได้ยังไงจริงไหมล่ะกะนี่พ่อ แล้วก็พอตกเย็นปิดร้านปุ๊บก็เอาเงินมาให้ฉัน
อ้าวก็แล้วทำไมจะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะไอ้คำเราพ่อลูกกันข้าจะเสียสละเวลามีค่าของข้าช่วยลูกสุดที่รักของคุณมากก็ไปเจอแม่อุไรช่วยลูกมันสักทีนึงคราวนี้เราหวานหมูกูละ
ขอบคุณนะพ่อแม่นะแล้วก็เก็บเงินจะได้ดีๆด้วยล่ะเอ้ยไอ้ตั้มไอ้ตั้มมานี่
ครับ
มานี่เร็วๆ
เฮ้ยดูที่ฉีดยาด้วย
มานี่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 นี่นี่นะเดี๋ยวไปเปิดร้านนะให้พ่อกับแม่ข้าเนี่ยเข้าไปขายของในร้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ดูเขาด้วยว่าเขาขายของอะไรได้บ้างจดไว้ให้หมดทุกอย่างตรวจดูความเคลื่อนไหวทุกระยะแม้แต่เข้าห้องส้วมเองก็ต้องจดเอาไว้จำได้ไหม
ครับ คือพ่อคือ
นะงานนี้เป็นงานพิเศษเป็นงานพิเศษมีเงินพิเศษให้อย่างเด็ดขาดเลยอ่ะกุญแจไปกุญแจเปิดร้านนะแล้วก็ ถ้าเกิดไม่โทรศัพท์ไปเรียกไม่ต้องกลับมาเข้าใจไหม
ครับคือไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไปรีบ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 ไปเลยรีบไปเลยอ่ะเฮ้ยไอ้สามคนนี่เดี๋ยวนะเอาไอ้ยาฆ่าแมลงนะไปฉีดในสวนนะฉีดให้เรียบร้อยแล้วก็รอจนกว่าข้าจะไปเรียกเข้าใจไหม ไปไอ้ทำเดี๋ยว ไปส่งสามคนนี้ก่อนนะที่สวนนะแล้วค่อยไปเปิดร้านให้พ่อนะ ไปรีบไป
ครับ
เร็ว ดูแลให้ดีอ่ะอย่าลืมที่สั่งไว้ล่ะให้จดทุกระยะการเคลื่อนไหวนะ
มันทำเสน่ห์ลูกนะลูกแม่รู้นะคิม
ที่เอ็งพูดมาจริงหรือเปล่าไว้คิม
ก็จริงสิฮะพ่อและคิมก็ไม่เปลี่ยนใจด้วย
ฮะ
โอ้ลูก นี่ตาทองคำแกดูหน้าลูกสิเนี่ย หน้าลูกดำผิดปกตินะลูกต้องโดนทำของทำเสน่ห์แน่ๆเลยลูก
คิมรักฝ้ายนะฮะแม่
รัก แล้วผู้หญิงคนอื่นที่แม่เลือกให้ล่ะลูก
ก็คิมไม่ได้รักพวกเขาเนี่ยฮะ
โอ้คิม
แม่ฮะ คิมตามใจแม่ทุกอย่างนะ แม่อยากได้เหรียญทองคิมก็พยายามทำให้ได้ แม่อยากได้ปริญญาโท คิมก็ทำให้แล้วไงฮะ
แต่คิมยังไม่ได้ตามใจแม่ทุกเรื่องนี่ลูก
ก็แม่ตามใจคิมขอไว้สักเรื่องหนึ่งไม่ได้เหรอฮะ
คิมฟังแม่ก่อนนะลูกนะ ต้องคิดให้ดีๆที่แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คิมเนี่ยยอมเหนื่อยทุกอย่างเพื่อลูกเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้ใครก็ไม่รู้มันมาฉกชิงลูกไปจากแม่อย่างนี้นะคิม
แม่ จริงๆแล้วฝ้ายคำมันก็ไม่เลวนะมันจบปริญญาตรี มันไปอยู่นู่นก็ให้มันทำโทซะเลยสินะคิมนะจะได้ไล่เลี่ยกันนะ
มันไม่พอหรอกนะตะคำดังนั้นมันเลวอ่ะมันเลวทั้งแม่ทั้งลูกมันวางแผนเหนือเมฆเพื่อที่จะฉกชิงคิมไปจากฉันอย่างหน้าด้านๆอย่างนี้แกไม่เห็นเหรอ จะไปด่ามัน
แม่ฮะ ถ้าแม่ไปนะก็แปลว่าแม่ตั้งใจที่จะขัดขวางความรักของคิม
รัก ลูกพูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำอย่างนี้ได้ยังไงลูกคิม ลูกรักนางกระจอกนั่นเหรอคิม
เอางี้ดีกว่าครับแม่ แม่ยอมรับฝ้ายเป็นลูกสะใภ้ไหมครับ
ไม่รับ ยังไงแม่ก็ไม่ยอมรับเด็ดขาดมันใช้เล่ห์เพทุบายนะคิมแม่จะยอมรับมันได้ยังไงเรื่องอะไรแม่จะยอมให้ลูกไปต้องไปตกระกำลำบากกับมันฮะคิม จะไปไหนล่ะลูก
ผมจะไปแต่งงานกับฝ้ายคำฮะ
คิม
เครือ
เดี๋ยวก่อน
แม่ใจเย็นๆสิพูด